ก่อนจะเริ่มนะผมอยากแนะนำตัวผมให้รู้จักนิดนึงนะครับผมชื่อ PEEMWASU นะครับ ชื่อจริงชื่อวสุพลนะครับเขาเรียกกันว่า PEEMWASU นะครับก็เป็นเด็กที่ สนุกเป็นเด็กวัยรุ่นทั่วไปธรรมดานี่แหละครับที่ได้มีโอกาสได้มาทำตรงนี้แล้วก็อยากทำให้มันเต็มที่นะครับก็อย่างที่เห็นเลยครับแต่ไม่ใช่คนนี้นะผมไม่ใช่คนนี้นะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เอ้ยลืมบอกก็คือคนในรูปนี้ก็คือผมนะครับผมก็อายุ16นะครับเรียนม.4 นะครับไม่ได้มากไปกว่านั้นนะครับก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับจริงจังละ ตอนนี้ก็ 11 โมงเกือบครึ่งนะ 11 โมงครึ่งนะครับ กำลังจะไปนะครับ ตอนนี้นะเขาบอกว่าเขากำลังไปตรวจสุขภาพเขาอยู่บนแท็กซี่นะครับ บ๊ายบาย ส่วนคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขานะครับหงุดหงิดมากนะครับแล้วก็เขาก็หิวมากด้วย เขาไม่ได้กินน้ำมาคืนนึงแล้วนะครับเขาหิวมากเขารู้สึกหิวมากเขาเหมือนจะเป็นลมเลยนะครับตอนนี้ก็นอนโชว์ไปทีนึงนะครับ ก็เขารีบตรวจจะได้รีบกินข้าวนะครับประมาณนั้นเย่
2,000 years later.
ตอนนี้เราก็ถึงที่โรงพยาบาลแล้วนะครับก็ เพื่อนๆก็มากันนะ นี่ อีกแล้ว เรากำลังจะไปตรวจสุขภาพแล้วนะครับใช่ไหมครับ โอเคครับ อุ๊ยเรากำลังไปตรวจสุขภาพแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงเท่าไหร่โต้
ครับเที่ยงไม่รู้ครับ
เที่ยงกว่าๆนะครับกำลังเดินไปตรวจสุขภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้ กอริลลานะครับมาครบหมดแล้วนะครับ เย้ กอริลลาครบแล้ว ต้องไปตรวจหมอเด็กนะครับ
ก็ PEEMWASU อายุ13เอง
น้องเฟรมอายุเท่าไหร่น้องเฟรมอายุเท่าไหร่ครับ โอ้โหตอนนี้ก็ เข้าไปวัดความดันมา ก็ปกติดีชีพจรก็ปกติดีนะครับก็ เราตรวจเลือด ไฟติ้ง เราได้เจ้านี่มาด้วยคือ เก็บปัสสาวะแต่ว่าต้องเจาะเลือดก่อน
A few moments later.
เจาะเลือดเสร็จแล้วนะครับก็ นี่ผลงาน เจ็บปะของหมอก็เฉยๆเป็นไงเจ็บไหม ชิวๆปะชิวครับชิว แข็งแกร่ง
2,000 years later.
กำลังเดินกลับไปที่เดิมนะครับ ก็คือชั้น 3 นะครับกำลังไปรอผล ตอนนี้กำลังจะฉีดฟลูเออีกด้วยนะครับ ตอนแรกไม่ได้จะฉีดแต่ว่า เขาบอกให้ฉีดดีกว่า จะได้ป้องกันไว้ ฉีดทุกคนเลย เยี่ยม ทีมฉีดเสร็จแล้วนะครับ ฉีดฟลูเอเสร็จแล้วครับ ใช่ไหมครับพี่มาร์ค พี่มาร์คฉีดอย่างครับไหนโชว์ครับ โชว์หน่อยครับ
เราฟังผลเสร็จแล้วเราไปไหนต่อ
อุ้ยด้านไหนอ่ะ
เจ็บอะ
นี่
เจ็บปะ
ฮะเฉยๆนะ ถนัดซ้ายไง
เอครับ
lefty อะไรนะ
ฉีดด้านซ้ายครับ
ไหนครับ เปิดไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้
ครับก็
ยังไม่จบยังไม่จบ กูเต้นตรงนี้ดิ
เฮ้ยนั่นด่านอะไร
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
A few moments later.
TikTok อะเคยเห็นปะ
ไม่เคยไม่เล่น TikTok
เอ้ยไม่เคยเห็นเหรอ
ก็พิมพ์ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับ นี่นะ อ้าว เขาเรียกผมแล้วครับ เขาเรียกผมต้องไปแล้วครับ เย้เสร็จแล้วครับ ได้ผลตรวจเรียบร้อยปกติทุกอย่างครับ ก็ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ปกติทุกอย่าง ธรรมดาก็ผมเป็นคนรักสุขภาพอะเนาะ
A few moments later.
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ vlog ของ PEEMWASU นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาดูนะครับ อาจจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ผมตั้งใจทำเต็มที่นะ มาดูกันอีกนะ